มาเบลยังไม่จบแสบแกงพี่ เอฟ ซี แกงพี่ป๊อปอืมกาดไงกาดกาดในตำนาน ผลัก เอฟ ซี มั่งอะไรปิดกล้องมั่งอะไรก็ว่ากันไปบังกล้อง เอฟ ซี มั่งอะไรก็ว่ากันไป สมัยก่อนนะเป็นตำนานเลยเอ็นดูสองแสบมาดื้อมากรวมตัวกันแกล้ง แกล้งพี่ เอฟ ซี แกล้งพี่ป๊อป ทุกคนไปซื้อ stream live เลยคืนนี้ดูดูความดีดเขาทั้งสองคนเหมือนไม่ได้เจอกันนานอ่ะเออคุยกันแบบว่า อะไรก็ไม่รู้คุยกัน น่ารักมากนะทุกคนดูเขาคุยกันสิ เอ็นดูอ่ะเอ็นดู เอฟ ซี เอฟ ซี ก็ไม่อยากให้น้องลงจากเวทีไง เอออยากให้เล่าต่ออยากให้อยู่ต่ออะไรอย่างเงี้ยพูดเก่งมากทั้งสองคนไปไปมามาบ่มว่านะ อยู่ด้วยกันเยอะมันมันไหลเข้าหากันไงอืมน่ารักเราดูคืนนี้ค่ะดูความน่ารักของสองแสบจะมีอะไรมาเมาอีกไหม
ขอโทษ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  กลับกรุงเทพกันเบิดซะเนาะ รอเซบาย โอ้โหคนเป็นนักนักดนตรีนักร้องมันน่าภูมิใจจังเลยเข้ามาเซบาย
ผมก็งงเหมือนกันว่า มาเบลไม่มีเสบายนะ
แต่คนเยอะปะ
เต็ม
เอฟ ซี มาเบลเขาเป็นไงอ่ะ เอฟ ซี มาเบลเขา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 แบบมีแบบนี้ไหมเขาแบบมีแบบนี้ไหมเอาเดินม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 า
คือ ไม่ได้ ไม่ ได้การไม่เข้าแล้วการการอย่างนี้แล้ว
อะไรนะ
การอยู่แบบนี้แล้ว
ไม่คือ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 เขามีแบบว่าปั๊บเอาถ่ายถ่ายรูปหนึ่งถ่ายไปรูปหนึ่งแค่ หุยมาเบลไม่ได้เลยเอาอีกหน่อยได้ไหมมาเบล
ไม่ได้
มีไหมแบบเนี้ย ไม่อันนี้แค่แค่ถามไม่เฉยแค่ถามไม่เฉยถาม
ไม่มี มาเบลยังไม่ทันลงจากรถเลย
เหรอ
ผมยืนแค่ตรงนี้เนี่ย
ไม่ไม่แล้วแล้วแล้วมาเบลมีแบบนี้ไหมเอาเอาสมมติสมมติกอดนะสมมติคุณกอดผมปั๊บกอดปั๊บ แล้วไอ้คนคนยืนอยู่ตรงนี้เอ้ามาเบลทำไมกอดเขาทำไมไม่กอดฉันน่ะอย่างนี้มีไหมอ่ะ มาเบลแบบนี้มีไหมมีไหม เอฟ ซี เขามีไหมแบบเนี้ย
ไม่มี
เหรอ
ไม่มี เออใช่
เอาเหรอ ไม่ผู้ชายผู้หญิงเหมือนกันนั่นแหละ เออ ไม่ไม่เหมือนใช่ไหมโอ้เออเออไม่เหมือนแสดงว่าเราเราโชคดี หยอกนะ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 
กลับบ้านนะ
อะไรนะ
ค่าบัตรไม่คืนนะ
อย่าบอกอย่าไม่ไม่อย่าบอกนะ
ว่า
มาเล่นคอนเสิร์ตจริงคนเหลือสองโต๊ะไม่ได้นะแม่งกลับกันหมด
กลับได้นะค่าบัตรไม่คืนนะ
เนี่ยได้นั่งกันเสาแบบนี้โกรธมากนะ
อะไรโอ้เรา
มองก็ไม่เห็น
ไม่ไปเป็นอะไรกับเสาเนี่ย
เสาเสาแบบนี้เลยใช่ไหม
แบบนี้เลย
ร้านไหนชื่อร้าน
เออ status
มืออื่นเอา
แล้วคราวนี้แล้วคราวนี้
มืออื่นมือมือมืออื่นให้ให้ไอ้พวกกันรถแมคโครไปพังเสาเลย
เออ แล้วโต๊ะแล้วโต๊ะปลายก็อยู่ตรงนั้นแหละแล้วเราก็เลย
บัง ร้านไหนนะเดี๋ยวร้านไหนร้านไหน
เอาคออะ สเตตัสครับ
ร้านนี้แม่งสถาปนิกที่ไหนทำวะ
เดี๋ยวเราไปดูไหม ไปดูไหม
เออ ไม่อยากบอกนะมึงดูคอนเสิร์ตแบบเนี้ย
ก็เขาบอกว่าลองดูลองดูตรงนี้มันเห็นชัดสุด
มึงจะบอกเห็นแต่ตุ่มมองเขาหรือเปล่า อ่ะนั่นแหละนั่นแหละหมด
ไปเถอะ
หมดแล้ว ตอนเนี้ย ไปโอเคเจอกันครับผมค่ำคืนนี้โดยประมาณครับผมนุกปายครับขอบคุณครับ